สวัสดีค่ะ ตรวจสอบสภาพอากาศเช้านี้ กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์สภาพอากาศในช่วงวันที่ 2-3 กุมภาพันธ์นี้ ภาคเหนือเป็นภาคเดียวที่อากาศเย็นลง อุณหภูมิลดลงประมาณ 1-2 องศา เพราะว่ายังมีลมฝ่ายตะวันตกเคลื่อนเข้าปกคลุมทางภาคเหนือ ส่วนภาคอื่นๆ อย่างภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออก อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นประมาณ 2-4 องศาเซลเซียส นอกจากนี้ยังมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน ทำให้ประเทศไทยตอนบนนั้นมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในบางแห่ง ส่วนทางภาคใต้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือยังคงพัดคลุมภาคใต้และอ่าวไทย แต่ว่าช่วงนี้อ่อนกำลังลงนะคะ ทำให้ภาคใต้มีฝนลดลง แต่ว่าก็ยังมีฝนตกได้ค่ะ จากนั้นคาดการณ์ช่วงวันที่ 4-7 กุมภาพันธ์ จะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเคลื่อนเข้าปกคลุมทางภาคเหนือ แล้วก็ภาคกลาง ภาคเหนือยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวค่ะ ส่วนภาคกลางรวมถึงกรุงเทพอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยประมาณ 1-2 องศาเซลเซียส
เรามาตรวจสอบสภาพอากาศแบบรายภาคกันค่ะ เริ่มกันที่ภาคเหนือสำหรับวันนี้ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาว กับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิลดลง 1-2 องศา อุณหภูมิต่ำสุด 11 องศา สูงสุด 36 องศา ยอดดอยหนาวถึงหนาวจัด และมีน้ำค้างแข็งบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 4-12 องศา ภาคอีสาน วันนี้อากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า และอุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อย นอกจากนี้ก็มีฝนเล็กน้อยบางแห่งด้วยค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 16 องศา สูงสุด 36 องศา ยอดภูอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 12-16 องศา ภาคกลางมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า และมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 22 องศา สูงสุด 36 องศา ภาคตะวันออกมีหมอกในตอนเช้าและอุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อย โดยมีฝนฟ้าคะนองประมาณ10%ของพื้นที่ ส่วนมากที่ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24 องศา สูงสุด 35 องศา ส่วนทะเลช่วงนี้คลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยประมาณ10%ของพื้นที่ ส่วนมากที่ประจวบคีรีขันธ์ ปัตตานี และนราธิวาส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงได้มากกว่า 1 เมตร ปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ วันนี้มีหมอกในตอนเช้าและมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 24 องศา สูงสุด 35 องศา